สุดเหมือนมีข่าวว่าพี่ชายเราโดนแบบบุกทำร้ายอะไรไงเล่าเรื่องที่มาให้ฟังหน่อย
ใช่ อืม มีบางคนเขาอ่านข่าวไม่ดีเขานึกว่าเราโดนอะไรเงี้ยจริงๆเป็นพี่ชายคนกลางนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขา ว่ายน้ำอยู่ที่คอนโดที่อยู่มาเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ย แล้วก็เจอชาวต่างชาติที่เขาเคยอยู่ที่คอนโดแล้วเหมือนกลับมาเยี่ยมครอบครัวอะไรเงี้ย เอิ่มคิดว่าน่าจะมีการเหมือนพูดคุยกันด้วยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยว่า ในสระน้ำเราก็จะไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญเขาคุยโทรศัพท์แล้วก็ใส่รองเท้าเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วบังเอิญว่าพี่ชายเราก็เหมือนไปเตือนผิดคนน่ะ
ค่ะ อืมอืม
เดินเข้าไปบอกเขาว่าแบบเออยูแบบต้องถอดรองเท้านะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนคุยโทรศัพท์ด้วยอารมณ์แบบไม่ดีอยู่อ่ะเขาก็วางโทรศัพท์เลยอ่ะแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ปุบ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 คือต่อยแบบต่อยไม่หยุดอะค่ะ
อืม เออ
ก็ลากไปที่พุ่มไม้แล้วก็ต่อยอีกรอบนึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ต่อยอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีเด็กที่ว่ายน้ำอยู่มีผู้ใหญ่ที่เขาเห็นตรงนั้นค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ไปตามแบบ security มาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีขึ้นโรงพักอะไรไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้คดีไม่ค่อยคืบหน้าเลย เพราะว่าตำรวจเขาอยากให้มันเป็นเหมือนแบบ ทะเลาะวิวาท แต่พี่เราก็คือเหมือนมีแผลทั่วตัวแบบร้อยกว่าจุดเงี้ย
หู
แล้วก็หูแบบแก้วหูขาดฉีกขาด เพราะว่าเขาตบเหมือนเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะเขารัดคอจากข้างหลังอ่ะ
เออ
แล้วก็ต่อยต่อยต่อยที่ข้างๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือเกิดจากแค่ไปทักเขาว่าไม่ให้ใส่รอง่เท้า
ใช ประเด็นมันคือเขาน่าจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงอะค่ะเผอิญว่าเขาเป็นชาวแบบชาวจอร์แดนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็มีเอ่อมีประวัติความรุนแรงมาก่อนกับคนในคอนโดอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลค่อนข้างอันตรายอะไรเงี้ยคือขนาดพี่เราเป็นผู้ชายแบบวัยกลางคนน่ะ สู้เขาไม่ค่อยได้เพราะเขาตัวใหญ่มาก
อืม
แล้วลองคิดภาพดูว่าถ้าเป็นแม่เราเงี้ยหรือตัวเราเองเงี้ย ไม่น่ารอดค่ะ
เอออันนี้อันนี้คือพอหลังจากเกิดเรื่องก็คือไปอยู่โรงพยาบาลเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าคุณเอ่อคุณหมอจะต้องตรวจเอ่อเขาใช้คำว่าชันสูตรอ่ะคือเหมือนต้องถ่ายรูปต้องทำข้อมูลเนี้ยเพื่อที่ส่งให้ตำรวจทำทำคดีแบบฟ้องฟ้องเอ่อเขาใช้คำว่าอะไร มันฟ้องฟ้องคดีเลยดำเนินคดีอ่ะเออทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยค่ะแต่ประเด็นมันคือเหมือนแบบเราต้องการที่จะฟ้อง
อืม อืมอืม
ที่มันแบบเป็นทำร้ายร่างกายสาหัสอะไรเงี้ยแต่ว่าทางตำรวจก็ยังยืนยันว่าอยากให้เป็นแค่เหมือน ทะเลาะวิวาท
แล้วเราเรายอมไหมหมายถึงว่าเราจะแบบ
เราไม่ยอมค่ะก็พยายามที่จะแบบทำเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนยื่นความช่วยเหลือมาให้เยอะมากแบบอยากจะขอบคุณอะไรเงี้ยทุกคนมากๆที่แบบเอ่อบางทีก็
อืม
ดี เอ็ม เข้ามาอะไรเงี้ยหรือว่าโทรศัพท์มาหรือส่งข้อความมาแบบช่วยเหลือว่ามีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่ามัน
อืม
มันเราเปิดให้คนเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่ามาอยู่บ้านเราก็จริงแต่ว่าบางทีเรารู้สึกมันไม่ปลอดภัยเลยอะ
อืม
เออแล้วเราแค่คิดว่าถ้าไม่ใช่พี่เราเงี้ยถ้าเป็นแม่เราเพราะว่าแว็บหนึ่งที่พี่เราเขาโดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาบอกเราว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะตายแล้ววันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ยอมหยุดต่อยเลยอะไรเงี้ยค่ะเออ
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยอยากให้ทุกคนระวังตัวกันนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องพยายามไปทำให้คดีมันกระเตื้องขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
มาพี่เรามันไม่ควรเจ็บตัวฟรีอะค่ะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ทะเลาะวิวาทเพราะว่าพี่เราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เท่ากับว่าเรากำลังเรากำลังจะดำเนินเรื่องถึงว่าพยายามฆ่าอย่างนี้ถูกไหมที่เราที่เรา
อัน
ใช่
ต้องการ
คือเอาจริงๆเราอยากให้เขา ติดคุก
อืม
แล้วก็กลับประเทศไปเพราะว่าเขาไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศเรา
อืม
คือเราเราชอบนักท่องเที่ยวแต่ว่าบางคนที่ที่มันน่ากลัวกับสังคมเราอะ
อืม
เราต้องช่วยกันเขาออกไปแค่นั้นเองค่ะอืม
อืม อันนี้คือในส่วนของทะเลาะวิวาทคือก็คือจริงๆคือแค่ชำระค่าปรับแล้วก็จบเนาะ
จริงๆเขาอยากให้เออใช้คำว่าอะไร เออเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนไกล่เกลี่ยเขาใช้คำว่าไกล่เกลี่ยซึ่งเราบอกว่าเราจะไกล่เกลี่ยอะไรเราไม่ได้อยากได้ตังค์อ่ะเราอยากให้เขา
อ่า เออ
อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่
ครับ
อืมอืม
มากกว่าเพราะว่าเขาเป็นภัยกับสังคมเราอะไรเงี้ย
อืม
เออเราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครอะค่ะเพราะว่าคุณแม่เราเขาช็อกไปเลยอะคือแบบ
ค่ะ
หลุดไปเลยอะไรเงี้ยเราเราต้องเป็นคนเปิดไปคุยกับทุกคนให้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาตกใจเพราะว่าพี่เราแบบเลือดท่วมตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับแล้วทางนู้น
อ่ะ
ก็เขาก็นั่งแบบถ่ายรูปทีละจุดแล้วก็แล้วก็นับจำนวนเลยอะค่ะคือตอนนี้ในในมือถือเราอะมีรูปของพี่เราที่ที่เจ็บอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปหน้าพาสปอร์ตของคนร้ายด้วยเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ค่อยกล้าดูเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกแย่นิดนึงอะไรเงี้ย
อย่างทางนู้นเขาได้มีเสนอเงินให้เราไหมครับหรือว่า
คือตอนนี้ตำรวจอะยังเดินเรื่องไปไม่ถึงแบบคดีฟ้องเลยค่ะ
นะ
อ่า
เขายังพยายามพูดกับเราว่าให้เป็นเหมือนทะเลาะวิวาท
อืม
ให้เรียกมาไก่เกลี่ยเราก็แบบไก่เกลี่ยแล้วมันจะต่อยเราอีกไหมอะเพราะขนาดมันเห็นแม่เรามันยังเดินเข้ามาจะต่อยแม่เราเลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาโมโหอะ
เออ
เราก็ไม่เข้าใจว่าเขาโมโหอะไรเราไม่เคยไปรังแกเขาเลยแล้วนี่เราก็อยู่บ้านนี้มาแบบสามสิบกว่าปีอะไรเงี้ย
อืม
เราสะเทือนใจมากกว่าเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้เดินไปหาภัยอ่ะภัยมันเดินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้เขาเป็นลูกบ้านเก่าที่ออกไปแล้วเนาะ
ใช่เขามีครอบครัวอยู่ที่คอนโดนี้แล้วก็เหมือนเขาน่าจะมีปัญหากันแต่ว่าปัจจุบันคือครอบครัวเขาก็ย้ายออกไปแล้วเพราะว่า
อ่า
ไม่อยากให้ เกิดปัญหากับใครอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจของพี่ชายเราอะครับหรือว่าเป็น
อันนี้
ก็โอเคแล้วค่ะแต่ว่าหูซ้ายยังไม่ได้ยิน
ไงบ้าง อืม
ยังต้องรักษาต่อเนื่องเพราะว่ามันมันข้างในมันขาดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แผลตามตัวคือเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแผลตามตัวเขาจะแหหายค่อนข้างช้าใช่ค่ะ
อืมอืมในในส่วนของคอนโดเรามองจะยังไงบ้างคะ เรื่องความปลอดภัยใดๆอาจจะมีการพูดคุยกับทางคอนโดอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าทุกคอนโดไม่ว่าเก่าหรือใหม่อะอาจจะต้องช่วยกันดูแลเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาอยู่บ้านบ้านอื่นแล้วมันเป็นเรื่องของคนอื่นอะเพราะว่าวันหนึ่งมันแบบมันใกล้ตัวเรามากมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้แล้วเราไม่อยากให้คนอื่นต้องเจ็บตัวแบบเหมือนที่พี่เราเจ็บเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดีกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ชุมชนเดียวกันแล้วเราไม่ช่วยกันอะไรเงี้ย แบบไม่แน่คนต่อไปมันอาจจะเป็นแบบคนในบ้านเราก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าในส่วนของ คุณผู้ชายเขาเป็นห่วงเราขนาดไหนคะพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คำถามแบบช็อต feel
ช็อต feel เปลี่ยนมุมแม่เดี๋ยวแม่เครียดเดี๋ยวแม่เครียด
<laughs> ช็อต feel มากเลย เอาเอาจริงๆเนี่ยเราเราอยากให้เขาตอบมากกว่า คือเราตอนที่เขาเอิ่มแถลงข่าวเรื่องเรื่องขุนพันธ์อะไรเงี้ย
อืม
เราก็คิดว่ามันจะตอบไง <laughs> แต่มันไม่มันไม่ตอบด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้เรารู้สึกว่าถ้าเขาตอบอ่ะมันจะน่ารักกว่ามากเพราะว่าเขาเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าแบบจากที่มีความรักมาแบบ หลายครั้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา happy ที่จะที่จะบอกคนอื่นอะไรเงี้ยเรื่องเขาเพราะว่าเขาเป็นคนตลกอะไรเงี้ยแต่คือเราเราเหมือนเราเราเป็นเพื่อนกันมาแบบมาก่อนอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งแบบเขาอ่ะเป็นคนพูดเองว่าแบบเหมือนเขาอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไอเราก็คิดอยู่สักพักเนี้ยเออแต่ว่าไอสาเหตุที่เขาอยากจะเปลี่ยนจากเพื่อนไปเป็นแบบไปเป็นอย่างอื่นเนี้ยก็ต้องไปถามเขาเพราะว่าเขาเล่าแล้วมันจะตลกกว่าจริง
เดี๋ยวฉัน อ่า เออคือเขาบอกเราแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกคนอื่นเนาะ
ๆตอนนั้นเหรอ
เขาบอกเราไหม
บอกค่ะบอกแต่ว่าจริงๆเราเป็นเพื่อนแบบที่เล่นกีฬาแบบที่ไปแบบเจอกันกินข้าวปาร์ตี้อะไรเงี้ย
อ่า
กันมาสักพักใหญ่ๆจนแบบว่าเขาว่าเป็นคนบอกเราเองแต่ว่าเราไม่เคยคิดแบบว่าเป็นน้องเนี่ยมันเหมือนเขาฝรั่งอ่ะเขาเป็นคนแบบเป็นฝรั่งอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะ
อ่า
treat เราเป็นเพื่อนมาตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งเขามั่นใจเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาแน่ใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกใช่อ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าพี่ลุลาแบบดูเด็กขึ้นอะไรเงี้ยพอมีความรักอะไรอย่างเงี้ยเออมันสดใสอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ขอแก้ข่าวนะคะ
ค่ะ
เราน่ารักอยู่แล้ว
ว้าย
น่ารักอยู่แล้ว
เออ
ไม่งั้นนะเขาไม่มาจีบเราหรอกจริงๆ
ว้ายอุ้ยแม่เลิศนะเขายังเรียกตัวเองว่าน้องอยู่ไหมฮะ
ไม่ค่อยเราเราพยายามแก้อยู่
เออ
<laughs> เพราะว่าแบบมึงจะน้องมาหกเจ็ดปีไม่ได้นะอะไรเงี้ยคือเหมือนเอาเราว่าเขาเขาติดค่ะติดกับที่หลายหลายหลายคนที่เรียกเขาแต่เราเชื่อว่าในอนาคตเดี๋ยวมันจะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปแต่ว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนก็ก็
เออ อืมอืม เออ ก็น้องได้
น้องได้อะไรเงี้ย
อย่างสงกรานต์เองก็ส่งมีถ่ายรูปส่งกันไปส่งกันมาคิดถึงอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ เขาไปทัวร์กับกับคุณโตโน่เขาเป็นเหมือนแบบเออช่างภาพให้คุณโตโน่ด้วยไอเราก็ไปทางเราอะไรเงี้ยก็มันก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ อืมอืม
เราทำงานเยอะเขาก็ทำงานเยอะก็เหมือนให้กำลังใจอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เรา happy เราเลยอยากจะแบบบอกทุกคนว่าเขาน่ารักแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้เรามีสรรพนามเรียกกันไหมครับเรียกแทนกัน
ก็อยู่กับไออะ in trend ป่ะ
เออ อินเทรน
อยู่กับไอ
คำพูดของเขาอะเนาะแบบก่อนหน้านี้ไอ้จะขยี้ยูนั่นแหละอะไรเงี้ยเขาขยี้ใจพี่ลุลายังไงบ้างคะ
อ๋อ
เออ
ตลกมาก
เออ
ตอนที่ละครเรื่องนี้ on air เขาเขาเล่าเราฟังแล้วว่ามันมันถ่ายมาแบบสี่ห้าปีอะภาษาไทยภาษาภาษาไทยเขาตอนนั้นยังป่นปี้อยู่เลยอะแล้วแล้วพอมันมา
อ่า
on air ในในจังหวะที่เขาภาษาไทยดีขึ้นมากแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาแบบ เขาเขินแต่พอมันมาเป็นมีมใช่ไหมไอจะขยี้ซึ่งเราอะเห็นในไอจีก่อน
อืม อ่า อืม
มันเป็นมีมแบบโอ้โหไวรัลมากเราก็โทรไปหาเขาแบบเฮ้ย you โอเคไหมคือเรากลัวว่า เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นการบูลลี่อ่ะบอกไม่เลย
อืม
I happy มาก I ชอบมาก I แบบ เอาเขาเขามีความสุขกับตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดถูกแล้วอะเพราะเขาเป็นคนที่บวกมาก
เออ
บวกเกินไปอะ
เขาน่ารักเนาะ
<laughs> ใช่เขาเป็นคนน่ารักค่ะแล้วเขาก็จะแบบ ชอบคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอซึ่งบางทีเราต้องค่อยๆบอกเขาว่าไอ้บางคนน่ะโอเคแต่บางคนน่ะ ก็ได้ก็ผ่านไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนเรา
คือจุดที่ขยี้ใจแล้วที่สุด
จริงๆถ้าจะขยี้จริงๆใช่ไหมคะ <laughs> น่าจะเป็นรอยยิ้มเขาอะค่ะเขาเป็นคนที่ยิ้มยิ้มสวยยิ้มน่ารักอะไรเงี้ยเออค่ะ
เออ โอเค
ค่ะ